จริงๆก็เอ่อฟังเรื่องราวมาตั้งแต่ก่อนที่จะย้ายกลับเข้ามาที่เมืองไทยนะครับก็สักพักหนึ่งช่วงนั้นก็จะเป็น เหมือนกับ Civil Union อะไรเงี้ยครับก็ตอนนั้นก็ฟังฟังมาแต่ก็แบบเหมือนเงียบไปสักพักหนึ่งแล้วก็พอพอเอ่อหลังๆสักสองสามปีที่ผ่านมานะรู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็ดัง เพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกก็ ยินดีแล้วก็แบบเหมือนกับอ่าตั้งใจรอเหมือนกันนะครับว่าให้ให้ตรงนี้มันเกิดขึ้น
ในฐานะที่เป็นคู่รักชาวต่างชาติอยากถามถึงอุปสรรคตอนที่ย้ายกลับมาเมืองไทยเนี่ยค่ะมาเจออุปสรรคเอ่อทางด้านเอกสารกฎหมายหรือว่าการรับรองเขาเนี่ยให้อยู่ในประเทศไทยยังไงบ้างคะในฐานะ
ครับ
อืม
ก็จริงๆก็ก็มันก็มีความยากนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆอ่า มันมีมันมีหนทางว่าถ้าเกิดเราแต่งงานตั้งแต่แรกมันก็อาจจะมีวีซ่าลักษณะหนึ่งที่แบบเขาสามารถที่จะอยู่ตรงนี้ได้แต่เราตัดสินใจที่เราทำเอ่อธุรกิจร่วมกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกทางออกหนึ่งในการที่เราเอ่อเหมือนกับ
อืม
นอกนอกจากว่าเราจะเหมือนกับใช้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถทำงานด้วยกันได้ด้วยนะครับก็มันก็มีข้อจำกัดหลายๆส่วนในการที่เอ่อเอ่อสำหรับชาวต่างชาติที่จะอยู่ที่เมืองไทย
ใช่ใช่เราเราใช่เราเจอปัญหานะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องวีซ่าอย่างเดียวฮะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของสิทธิ์
อืม อืม
อ่าที่รักษาพยาบาลหรือว่าสิทธิ์ทางทางเรื่องการเงินอ่าสินทรัพย์ที่มันสำคัญด้วยฮะเราก็ต้อง
อืม อืม
อ่าให้ให้ให้ความสำคัญกับเรื่องนั้น